สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสแล้วค่ะทุกคน วันนี้กำลังเลิกงานแล้วก็กำลังจะเดินไปมาบุญครอง มีงานแสงไฟนู่น ระหว่างที่เดินมาก็เจอน้องๆซ้อมลีดกัน ก็คือทุกอย่างมันเริ่มปกติ ทุกอย่างมันเริ่มโฟขึ้นมาทุกคน น่ารักมากๆเลย อีกหน่อยก็จะมีงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาจัดกันตรงเนี้ยธงฟ้า ซื้อของซื้ออะไรเยอะแยะเลยช่วงปลายปีอ่ะของจะมาลดเยอะมากในสนามกีฬานะคะ เขาจะมาจัดงานกัน โอ้เข้ามาครั้งแรกก็เจอ massage เลย โอ้ Herb Herb of Massage นะคะ โอ้โห น่ากิน อันนี้เป็นร้านไก่ทอด ฮาลาฟู้ด ฮาลาลนะคะ อันนี้เป็นร้านที่แบบว่าพี่น้องอิสลามทานได้นะคะ นี่ โหปลาหมึกทอดแบบ ชิ้นโตๆเลยอะ อืมสวัสดีค่ะ อืมน่ากินมาก ข้างหน้าตรงนี้ก็นั่งได้ทุกคนนั่งได้ อืม อืม อันนี้เป็นผัด ก๋วยเตี๋ยวผัด พร้อมทานนะทุกคน มาม่า มีข้าวเปล่าด้วย ต้มยำกุ้ง ร้านนี้อร่อยมาก มาทุกปีอะแบบร้านนี้คือแบบคนกินเยอะมาก อันนี้จะเป็นยำ อืมค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อันนี้น้ำซุปต้มยำ โห นี่ก็กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ ใส่อย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ มาดูอีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นร้านผัดไทย เครื่องปรุงผัดไทย นี่นะคะ เครื่องปรุงผัดไทยก็จะมีกุ้งแห้ง มีเต้าหู้เหลือง แล้วก็มีถั่วงอก มีขึ้นช่าย น้ำตาล อย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยแบบมะนาวบีบสดๆเลยร้านนี้ พี่น้องอิสลามทานได้นะ มีเครื่องหมายฮาลาล เป็นซีฟู้ด นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก อันนี้ปิ้งย่าง โห หุย โอ้โห อันนี้ส้มตำไก่ย่าง อันนี้ร้านส้มตำ โห ไก่ย่าง สุดยอดน่ะ ดูเน้นๆนะทุกคน มีข้าวเหนียวนะ แล้วก็มีบาร์บีคิวด้วย เนี่ย ร้านนี้มาทุกปี โอ้ อันนี้ก็อิสลามทานได้ด้วย โอ้ ดีจังเลย เนี่ยเขาก็จะมีชื่อร้านนะทุกคน มีชื่อร้านต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อันนี้ร้านส้มตำนะ ดูเครื่องส้มตำแน่นมาก โอ้ หอมปลาร้ามาก <laughs> มีทั้งส้มตำ ตำมะม่วง ตำทุกอย่าง ตำซีฟู้ดมีหมดนะทุกคน จ้า นี่เลย เครื่องปรุงอย่างนี้เลย มาเป็นครกๆอย่างนี้เลย ปูอย่างนี้เลย อืม ดูครกแม่ค้าซะก่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ โอ้อันนี้ผลไม้สด อันนี้จังฟรุต อันนี้ก็ส้มโอ มะม่วง โอ้โห ลูกใหญ่มาก สวัสดีค่ะ อืม ผลไม้สดๆนะคะ ทุกคนมีแตงโมมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีสับปะรดเนี่ยอร่อยมาก อันนี้น่าจะเป็นภูเรือใช่ไหม สับปะรดภูเรือใช่ไหมลูกอ่า รถถ่ายไป รถก็คุยกับ น้องๆคนขายไปนะคะ มาอีกแล้ว อันนี้คือแบบตำนาน เมนูไทย ขนมไทย อันนี้ Mango Sticky Rice นะคะทุกคน มาเมืองไทย Amazing มากนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีพี่ๆเพื่อนๆต่างชาตินะ ที่กำลังเดินทางเข้ามาที่เมืองไทย แนะนำให้มาที่นี่เลย สยามมาบุญครองนะคะ ตรง เอ็ม บี เค ข้าวเหนียวมะม่วง อืมนะคะ เน้นๆ จะมีทั้งสดแล้วก็แปรรูปด้วยนะคะ เนี่ยสามารถแปรรูปได้ด้วยนะคะ ทุกคนมะม่วง ทั้งมะม่วงทั้งทุเรียนนะบ้านเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโซนของกินทั้งหมด โอ้อันนี้ปลาเผา กุ้งเผา อันนี้ทะเลเผา มีทั้งปลาหมึกกุ้งหอยนะคะ ร้านเนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เดี๋ยวนี้ถ้าใครที่ไม่ต้องพก เอ่อ ใครที่ไม่พกเงินสดก็นี่เลย มีให้สแกน ข้าวผัด โอ้ข้าวผัดกุ้ง น่ากินมาก อันนี้เกี๊ยวซ่า ค่ะ โหทุกคนคะเลิกงานมาเจอแบบนี้นี่ฟินเลยเออเดี๋ยววันนี้รถก็อ่าให้ดูโซนอาหารไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวต้องรีบกลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรถมาดูให้ทุกคนดูโซนอ่าของใช้พวกของ gift shop อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้รถด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย